ครับผม จัดส่งครับ CAT 3 ตัน 303 CCR นะครับ ลูกค้าสั่งจองขอบคุณที่ไปดูรถนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจร้านเราอุดมยนต์มอเตอร์นะครับ จัดส่งจังหวัดสุโขทัยครับ ออกเย็นนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าถึงครับ ติดแอร์ฟิล์มเย็นๆนะครับ รถขุดเก่าญี่ปุ่นนำเข้าแท้นะครับ 3 ตันแคทเทอร์พิล่านะครับ 303 CCR นะครับผมสวยๆแบบนี้ พร้อมใช้งานแน่นอนครับ มีลายยักษ์ด้วยคันนี้นะฮะ แอร์เย็นๆนะครับ 303 CCR นะครับ สภาพสวยครับ รุ่นนี้ยังมีอีกหนึ่งคันนะครับ สนใจรถขุด 3 ตัน 4 ตัน รถขุดนำเข้าญี่ปุ่น มีตู้เก๋งติดแอร์นะครับ มาถามที่ร้านเราได้นะครับ ยินดีใช้บริการได้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานแน่นอนครับผม ขอบคุณมากครับ